จังหวัดเชียงใหม่ถือว่าเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีปัญหาฝุ่นควันเป็นประจำทุกปีนะครับซึ่งปัจจัยให้เกิดปัญหาฝุ่นควันนอกจากไฟป่าการเผาพื้นที่เกษตรและเผาในที่โล่งแจ้งแล้วนะครับปัญหาการจราจรในชุมชนเมืองก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะฝุ่นควันสะสมนะครับคุณวสันต์ปัญญาเรือนรายงานสดมาจากจังหวัดเชียงใหม่ครับเชิญครับ
ครับคุณอนุชาคุณจิรชตาครับปัญหาการสัญจรของรถในชั่วโมงเร่งด่วนก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ทำให้เกิดฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า สะสมในพื้นที่ชุมชนเมืองครับซึ่งหากจะแก้ปัญหานี้ทุกคนทุกภาคส่วนจะต้องร่วมกันแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบครับ การสัญจรของรถต่างๆในพื้นที่ชุมชนเมืองเป็นหนึ่งในปัญหามลพิษที่เกิดขึ้นและเป็นปัญหาซ้ำเติมฝุ่นควันในเมืองในช่วงภาวะความกดอากาศสูงมลพิษไม่สามารถลอยตัวได้ทำให้มีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า เพิ่มสูงขึ้น การจัดเวทีเสวนาแก้ปัญหาฝุ่นควันเริ่มมีการสะท้อนปัญหาการสัญจรของรถในชุมชนเมืองที่มีจำนวนมากในชั่วโมงเร่งด่วนทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็น หัวหน้าคณะทำงานภาคเมืองสภาลมหายใจเชียงใหม่มองว่าปัญหาฝุ่นควันถือเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำซากในพื้นที่ภาคเหนือนอกจากปัญหาไฟป่าการเผาพื้นที่เกษตรปัญหามลพิษในชุมชนเมืองก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เพิ่มสูงขึ้นซึ่งปัญหาเหล่านี้ต้องใช้มาตรการเชิงรุกและทุกฝ่ายต้องร่วมกันแก้ไขโดยล่าสุดได้เริ่มจัดกิจกรรมรณรงค์โดยการปั่นจักรยานไปตามชุมชนต่างๆเพื่อส่งเสริมการใช้จักรยานแทนรถยนต์และรถจักรยานยนต์ครับ
เราก็ยังมีมีความพยายามที่จะใช้พื้นที่ของเขตเวียงเก่า เขตเวียงเก่าซึ่งมันมีความง่ายในการที่จะจัดการให้รถยนต์พอที่จะขับช้าลงมาได้ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเขาเห็นรถจักรยานอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันยังเบรกทันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอุบัติเหตุนี่ก็จะค่อนข้างจะ เกิดได้น้อยหน่อย
แม้ที่ผ่านมาจะมีการจัดกิจกรรมปั่นเพื่อเปลี่ยนเพื่อลดการใช้ยานพาหนะทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์แต่ก็ไม่ได้รับความร่วมมือเท่าที่ควรเพราะยังพบปัญหาเส้นทางที่ไม่เหมาะสมกับจักรยานและอันตรายหากจะใช้จักรยานในชีวิตประจำวันในเมืองเชียงใหม่ครับ สำหรับการสรุปการแก้ปัญหาฝุ่นควันของจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาโดยข้อมูลจากศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงวันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดจุดความร้อน สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม จุด มากกว่าปีที่ผ่านมาจำนวน หกพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า จุด ซึ่งพบมากที่สุด สาม อำเภอคืออำเภอเชียงดาว แม่แจ่ม และอำเภออมก๋อย โดยปีนี้จังหวัดเชียงใหม่ได้ตั้งเป้าลดจุดความร้อนลงร้อยละยี่สิบครับ แม้ที่ผ่านมาสถิติการเกิดจุดฮอตสปอตหรือจุดความร้อนจะบ่งชี้ว่าเกิดในป่าสงวนแห่งชาติและป่าอนุรักษ์แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าการสัญจรในพื้นที่ชุมชนเมืองโดยการใช้รถยนต์และรถจักรยานยนต์ก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ พี เอ็ม สองจุดห้า สะสมได้เช่นกันครับคุณอนุชาคุณจิรชตาครับ
ครับขอบคุณคุณวสันต์นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ